เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เรามาฟัง case study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า วันนี้ก็เป็น case study ของทีมสุธีธรตอนที่สิบสองนะจ๊ะ สำหรับเรื่องราวการสร้างบารมีของน้องสาวของลูก ในพุทธันดรที่ผ่านมานั้น ตัวเธอก็ได้ลงมาเกิดสร้าง บารมีร่วมกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะ ด้วยกับเขาเหมือนกัน เรื่องก็มีอยู่ว่า ในพุทธันดรที่ผ่านมาเนี่ย น้องสองลูกก็ได้มาเกิดเป็นกุลธิดาสุดสวยเนียบเฉียบนิ่ง ที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันกับตัวลูก โดยตัวเธอได้ภพชาตินั้นก็ได้เกิดเป็นน้องสาวของลูกเหมือนอย่าง ในภพชาติปัจจุบันนี้ด้วย โอ้วันนี้มาเป็นทีมเลยเนาะ นี่เนาะ ส่วนสาเหตุที่ ทำให้ตัวเธอได้มาเกิดเป็นน้องสาว ตัวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมานั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ ในอดีตชาติที่ผ่านมาหลายหลายชาติ ตัวลูกและน้องสาวของลูก ก็ได้เคยเกิดเป็นพี่เป็นน้องกัน ที่มีความรักความผูกพันกันมาหลายภพหลายชาติแล้ว และด้วยความรักความผูกพันที่น้องสองลูก มีต่อตัวลูกนี้เอง จึงทำให้ตัวเธอมักจะชอบอธิษฐานจิต ในทุกๆครั้งที่ตัวเธอสั่งสมบุญว่า ในภพชาติต่อๆไป ขอให้ตัวเธอได้เกิดเป็นน้องสาวลูกเช่นนี้อีก และด้วยคำอธิษฐานดังกล่าวนี้เอง จึงส่งผลทำให้ในภพชาติต่อๆมา เวลาที่ตัวลูกและตัวเธอได้ลงมาเกิดสร้างบารมีบนโลกมนุษย์ ตัวเธอก็จะได้มาเกิดเป็นน้องสาวสุดเลิฟของตัวลูก เหมือนอย่างในพุทธันดรที่ผ่านมาและในภพชาติปัจจุบันนี้นั่นเอง อืม นี่เนาะ ส่วนอัธยาศัยของน้องสาวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา ตัวเธอในภพชาตินั้น จะเป็นเด็กสาว ที่มีความเฉลียวฉลาด กระฉับกระเฉงคล่องแคล่ว มีความมั่นใจและมีความเป็นตัวของตัวเองเป็นอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกันตัวเธอก็มีความอ่อนโยน นุ่มนวล นอบน้อมและเรียบร้อยไม่แพ้พี่สาวของเธอ หรือตัวลูกในภพชาตินั้นเลย นี่นะ โอ้ นี่ soft and strong เมื่อตัวเธอในพุทธันดรที่ผ่านมา เจริญวัยขึ้น อัธยาศัยของเธอกับความปรารถนาที่ตัวเธอ อยากจะช่วยคุณพ่อคุณแม่และพี่สาวของเธอ พัฒนาหลักสูตร การเรียนการสอนภายในโรงเรียนแห่งนั้น ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป จึงทำให้ตัวเธอชอบที่จะเดินทาง ไปศึกษาเรียนรู้กับครูบาอาจารย์เก่งๆตามเมืองต่างๆภายในแคว้นของพระราชาองค์ที่จะออกบวชอยู่เป็นประจำและเมื่อทั้งสองลูกในพุทธันดรที่ผ่านมาสำเร็จการศึกษาแล้ว ตัวเธอก็ได้รับการบรรจุให้เป็นข้าราชการพลเรือน พร้อมกับมาช่วยตัวลูกทำหน้าที่เป็นคุณครูที่คอยบริหารดูแลโรงเรียนแห่งนั้น หลังจากที่น้องสาวลูกในพุทธันดรที่ผ่านมา ได้มาทำหน้าที่เป็นคุณครูที่คอยช่วย บริหารดูแลโรงเรียนแห่งนั้นแล้ว ตัวเธอและตัวลูกในภพชาตินั้นก็ได้ช่วยกัน พัฒนาโรงเรียนตามนโยบายของทางส่วนราชการ อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ซึ่งก็มีบ้างในบางครั้งที่ แนวความคิดและมุมมองในการบริหารงานบางอย่าง ของน้องสาวกับตัวลูกในภพชาตินั้น เกือบจะตรงกันทุกเรื่อง คือเกือบจะตรงกันทุกเรื่อง นี่นะเกือบจะตรงกันทุกเรื่อง ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะทั้งสองคนต่างก็มีประสบการณ์และมีมุมมองที่ แตกต่างกันบ้างเล็กน้อย เนื่องจากตัวลูกจะยึด แนวทางการบริหารและแบบแผนต่างๆจากคุณพ่อคุณแม่ของตัวลูกเป็นหลัก แต่น้องสาวลูกจะได้มุมมองและแนวทางในการบริหาร มาจากการไปศึกษาดูงานตามเมืองต่างๆภายในแคว้นนั่นเอง แต่ด้วยความที่ทั้งคู่ต่างก็มีความรักและความเชื่อมั่นให้แก่กันและกัน โดยเฉพาะน้องสาวลูกที่มีความรักและความศรัทธาในตัวลูก จึงเป็นพี่สาวของเธอในภพชาตินั้นเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ทั้งแนวคิดและมุมมองที่แตกต่างกันของตัวเธอและตัวลูก สามารถปรับจูนและรวมเข้าหากันได้ในทุกครั้งไป แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป ภายหลังจากที่พระราชาทรงตัดสินพระทัยสละราชสมบัติ ออกผนวดไปได้สักระยะหนึ่งแล้ว ทั้งส่วนราชการก็ได้จัดให้มีนโยบายปลูกฝังศีลธรรม ให้เกิดขึ้นกับเยาวชนทุกคนในทุกโรงเรียน และด้วยนโยบายดังกล่าวนี้เอง จึงทำให้มีพระอาจารย์จากวัดใหม่ของพระเถระ ผู้สืบทอดวิชาต่อจากพระมหาเถระ เมตตาเดินทางไปถ่ายทอดธรรมะ และสอนสมาธิกับคุณครูและเด็กๆทุกคนใน โรงเรียนตัวลูกทั้งสองอยู่ เป็นประจำสม่ำเสมอ ซึ่งน้องสาวลูกในภพชาตินั้นก็ได้มีโอกาสมาฟังธรรม และปฏิบัติธรรมร่วมกับพระอาจารย์รูปนั้นด้วยเหมือนกัน เมื่อทั้งสองลูกในภพชาตินั้นได้มีโอกาสมาฟังธรรม และปฏิบัติธรรมร่วมกับพระอาจารย์รูปนั้นแล้ว แม้ในช่วงแรกๆ ตัวเธอในภพชาตินั้น จะฟังธรรมะแล้วเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ตาม แต่ตัวเธอก็ รู้และสัมผัสได้ว่า สิ่งที่พระอาจารย์นั้นเทศสอนและแนะนำนั้น เป็นสิ่งที่ดีมีเหตุมีผล ไม่ใช่เรื่องราวที่เลื่อนลอยแบบจับต้องไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุญบาปเรื่องกฎแห่งกรรม รวมไปถึงเรื่องเป้าหมายชีวิตว่า เราเกิดมาทำไม อะไรเป็นเป้าหมายของชีวิต แล้วเราจะต้องทำอย่างไรจึงจะไปถึงเป้าหมายดังกล่าวได้เป็นต้น และเมื่อทั้งสองลูกในภพชาตินั้นได้มีโอกาสฟังธรรม และปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์รูปนั้นมากขึ้นมากขึ้น ตัวเธอก็เริ่มนำธรรมะที่ได้ศึกษา เรียนรู้มานี้ มาปรับใช้กับชีวิตจริงทั้งที่โรงเรียนที่บ้าน และที่ครอบครัวของเธอ ซึ่งในตอนนั้นตัวเธอก็ได้แต่งงานมีครอบครัวและมีบุตรด้วยกันกับสามีของเธอแล้ว โดยสามีและบุตรของเธอในภพชาตินั้น ก็คือคนคนเดียวกับสามีและลูกสาวของเธอในภพชาติปัจจุบันนี้ โอ้มาเป็นทีมไม่รู้เนอะ อืมแปลกดีฮะ เมื่อตัวเธอได้นำธรรมะที่ได้ศึกษา เรียนรู้มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันแล้ว มันก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างมากมาย ทั้งกับลูกศิษย์ในโรงเรียนและกับครอบครัวของตัวเธอ และเมื่อสิ่งดีๆได้เกิดขึ้นกับตัวเธอตัวลูกและทุกคนในโรงเรียนเช่นนี้ จึงทำให้ตัวเธอและตัวลูกอยากที่จะพาเด็กนักเรียนในโรงเรียน มาสั่งสมบุญที่วัดใหม่ของพระเถระ ผู้สืบทอดวิชาต่อจากพระมหาเถระ และเมื่อตัวลูกและน้องสาวลูกในภพชาตินั้น มีความตั้งใจเช่นนั้นแล้ว ตัวลูกและน้องสาวลูกจึงได้ จัดกิจกรรมนอกสถานที่ ในการพาเด็กนักเรียนในโรงเรียน เดินทางมาสั่งสมบุญที่วัดใหม่ของพระเถระ ทันทีตัวลูกและตัวเธอในภพชาตินั้น ได้พาเด็กนักเรียนมาถึงที่วัดใหม่ของพระเถระแล้ว ทุกคนต่างก็เกิดความรู้สึกประทับใจ ในความสงบสะอาดและความเป็น ระเบียบเรียบร้อยภายในวัดใหม่แห่งนั้นเป็นอย่างมาก ไม่เพียงแค่นั้นตัวลูกตัวเธอและเด็กนักเรียนทุกคน ยังเกิดความรู้สึกประทับใจในศีลาจารวัตรที่ สงบเสงี่ยมสง่างาม ของพระภิกษุ ที่อยู่ประจำในวัดใหม่แห่งนั้นเป็นอย่างมากอีกด้วย ซึ่งตัวลูกตัวเธอและเด็กนักเรียนทุกคนก็ได้ เดินเที่ยวชมดูบรรยากาศภายในวัดใหม่ ด้วยความเพลิดเพลินใจไปจนเกือบทั่วทั้งวัดเลยทีเดียว วัดใหญ่นะยุคก่อน นอกจากนี้ตัวลูกน้องสาวของลูกและเด็กนักเรียนทุกคน ยังได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมกับพระเถระผู้สืบทอดวิชา ร่วมกับสาธุชนที่มาสั่งสมบุญที่วัดใหม่แห่งนั้นอีกด้วย และเมื่อน้องสาวลูกได้พบชาตินั้นได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งสมาธิของพระเถระแล้ว แต่ความที่ณช่วงเวลานั้น ใจของเธอกำลังชุ่มเย็นและชุ่มชื่นอยู่กับภาพ บรรยากาศดีๆภายในวัด โดยเหตุนี้เองจึงทำให้ใจของเธอมีความนุ่มนวล และคลายจากเรื่องครอบครัวและภารกิจต่างๆลงไปได้ และเมื่อใจของเธอมีความนุ่มนวลควรแก่การงานเช่นนั้นแล้ว จึงทำให้ใจของเธอสามารถกลับมารวมหยุดนิ่ง และก็เข้าถึงความสว่างภายใน ที่มาพร้อมกับความสุขใจเป็นอย่างมาก ซึ่งความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกที่เป็นสุขใจ แบบที่ตัวเธอไม่เคยได้พบหรือได้สัมผัสมาก่อนเลยในชีวิต ภายหลังจากที่น้องสาวลูกได้พบชาตินั้น ได้เข้าถึงความสว่างภายใน ที่มาพร้อมกับความสุขใจแล้ว ตัวเธอเกิดแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ ที่จะปฏิบัติธรรมควบคู่ไปกับการบริหารดูแลโรงเรียน และการทำหน้าที่เป็นแสงสว่างให้กับนักเรียนทุกๆคนต่อไป พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้ในเวลาต่อมา โรงเรียนประจำแคว้นที่ตัวลูกและน้องสาวลูกดูแลอยู่ ก็ได้กลายเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง กระจายกระจายและสว่างไสวไปด้วยแสงแห่งธรรมนั่นเอง ถ้าจะน้องสาวตัวลูกในภพชาตินั้น จะสามารถบริหารดูแลโรงเรียนได้เป็นอย่างดีแล้ว ตัวเธอยังได้ทำหน้าที่เป็นกองเสบียงที่ดีของหมู่คณะ ที่คอยช่วยสนับสนุนงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย
สาธุ
ไม่เพียงแค่นั้นน้องสาวลูกในภพชาตินั้น ยังได้ตั้งใจสั่งสมบุญทุกๆบุญ อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ไม่ว่าจะเป็นการนำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาเป็นต้น พอเป็นเช่นนี้จึงทำให้ใจของเธอเกิดความผ่องใส สว่างไสว และก็มีปีติสุขมาหล่อเลี้ยงใจอยู่ตลอดเวลา จะเป็นผลทำให้ตัวเธอมีผลการปฏิบัติธรรมที่ก้าวหน้า และก็ได้เข้าถึงดวงธรรมภายในกลางกายที่ชัดใสสว่างได้ในที่สุด
สา
อืม เออ ดีเนาะ ทีมนี้ทำไมนั่งกันเก่งๆเนาะ
ครับ
ภายหลังจากที่น้องสางลูกในภพชาตินั้นได้เข้าถึงดวงธรรม ภายในกลางกายที่ชัดใสสว่างแล้ว ตัวเธอก็ไม่ประมาท ได้มันประคองใจ รักษาดวงธรรมใสๆนี้เอาไว้ไปได้ <laughs> จนตลอดชีวิต
สา
<laughs> ตลอดชีวิตแล้วเนาะ
ครับ
และเมื่อน้องสางลูกในภพชาตินั้นหมดอายุไข
ครับ
และลาจากโลกนี้ไปแล้วตัวเธอก็ได้ เดินทางกลับไปแวะพักกลางทางที่ดุสิตบุรี
สา
วังวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ได้อย่างสง่างาม
สา
เออ ทีมนี้มาจาก ดุสิตบุรี เหลือแต่กลับนี่แหละ ต้องกลับให้ได้ทั้งทีม
ครับกลับได้
หายากเนาะ
ครับ
ทีมใหญ่ที่
ครับ
มาจากตรงนี้ เหลือแต่ตอนกลับนี่แหละ อืม ต้องให้ดีเนาะ
ครับ
ต้องตั้งใจ สั่งสมบุญบารมีเต็มที่เลย อย่างอย่างน้อยก็ต้องให้ ไม่น้อยหน้าพุทธันดรที่ผ่านมา
สา
<laughs> ต้องอย่างนั้นนะ
ครับ
เธอเริ่มต้นที่ ไม่ใช่ศรัทธาจริตนะจ๊ะ จะชอบเรื่องของเรื่องเหตุเรื่องผล จากจุดเริ่มต้นที่พระอาจารย์ไปสอนเรื่องเหตุเรื่องผลนี่
ครับ
นำมาสู่การปฏิบัติธรรม
ครับ
และในสุดก็ได้เข้าถึงดวงธรรม
ครับ
ภายในใสๆและก็รักษาไว้ได้จนตลอดชีวิต พระชาตินี้ต้องทำให้ดีนะลูกนะ ต้องให้ดีทีเดียว ที่จริงเราควรจะจบตรงนี้เนี่ย แต่มีเรื่องแถมนิดหนึ่ง
อ่า
แต่ต้องเป็นพรุ่งนี้ <laughs> คือว่า วันพรุ่งนี้ ครูไม่อยากจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องผีผี <laughs> มาเล่าแถมให้ลูกๆนักเรียนอนุบาลทุกคนได้รับฟังกัน ฉะนั้นก่อนที่จะฟังเรื่องนี้โปรดสำรวจตรวจตาดูให้ดีก่อนว่ามีใครอยู่ข้างๆหรือเปล่า และโปรดอย่าอยู่ตามลำพัง ถ้าอยากจะฟังเรื่องนี้ นี่เนาะ ส่วนว่าเรื่องราวเกี่ยวกับผีผีจะมีรายละเอียดที่น่าตื่นเต้นและน่าติดตามขนาดไหนนั้น เราคงต้องมาติดตามกันในตอนต่อไปนะจ๊ะ